ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกม war robots นะครับ ก็อยู่ในเซิร์ฟทดลองนะครับ การอัปเดตเข้ามาอาทิตย์นี้ พอดีผมเพิ่งจะเห็นเหมือนกันว่า เขามีการอัปเดตยานแม่เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งลำ ตอนแรกที่เขาปล่อยให้เราได้ลองเล่นดู ก็จะเป็นลำนี้ครับ ก็จะเป็นลำนี้ อันนี้จะเป็นลำแรกที่ลองเล่นในเซิร์ฟทดลองมาเมื่อสัก2อาทิตย์ก่อนได้ครับ ที่เขาเปิดให้เราลองเล่นดู ส่วน skill พิเศษของลำเนี่ยตอนแรกเลยอ่ะเขาจะเป็นปืนทำ damage แต่ว่าเขาเปลี่ยน ก็จะเป็นตัวเพิ่มเลือด เวลาเราเล่นสะสมเปอร์เซ็นต์เข้าขึ้นไปถึง 100% แล้วเนี่ยครับ ถ้าเราเลือกใช้ skill พิเศษสำหรับยานลำเนี้ยเป็นชนิดนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับหุ่นยนต์ robot ของเราที่กำลังต่อสู้อยู่ ส่วน skill ที่2ของยานลำแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเกราะจะเป็นเกราะเหลืองนะครับ เกราะเหลืองนี่จะป้องกันการโจมตีของอาวุธทุกชนิด อันนี้สำหรับยานลำแรกนะครับ เขาเพิ่ม skill ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยน skill 1เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นปืนทำ damage ได้อย่างเดียว แล้วก็ส่วนลำที่2ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นลำนี้ครับ ถ้าอัปเดตเข้ามาให้เราเล่นจริงๆอ่ะเราอาจจะต้องซื้อแพงแน่ๆเลยครับ แล้วว่า skill พิเศษของเขาอ่ะมี2 skill เหมือนกัน skill แรกก็คือเป็นการทำ damage ครับ เป็นการทำ damage เป็นปืนที่ยิงลงมา ดูจากรายละเอียดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปืนพลังงานนะครับ จะเป็นรูปกระแสรูปคล้ายๆไฟฟ้าช็อต แล้วก็ skill ที่2ของเขาเนี่ยก็จะเป็น เราก็เลือกใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ skill ที่2ก็จะเป็นการเพิ่มเกราะเหลืองเหมือนกันครับ ค่าของเกราะเท่ากันนะครับ 30,000 ก็เพิ่มเกราะให้เราเวลาเราต่อสู้อยู่ในเกม แต่ว่าเราเลือกได้เฉพาะ1 skill นะครับสำหรับยานแม่ ถ้าติดตั้งเพิ่มเกราะแล้ว หรือเวลาเล่นเขาจะใช้ได้2 skill หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมลองทดลองเล่นแล้ว เหมือนใช้ได้ skill เดียว แต่ว่านี่เขาติดตั้งเอาไว้2 skill เลยเนาะเพราะว่ามันขึ้นให้เราถอด ก็ต้องรอดูการอัปเดตต่อไปครับ แต่ว่าที่ลองเล่นดูแล้วอ่ะ ผมลองเล่นดูมันใช้ได้แค่ skill เดียวจะเป็นการเพิ่มเกราะ ส่วนยานลำใหม่ลำนี้มาก็สวยดีครับ ลำนี้สวยดี สวยกว่าลำแรก ลำนี้เขาก็จะเป็นทรงธรรมดาครับ ลำที่2มานี่สวยเลย ลำนี้ ก็การอัปเดตอนาคตก็คงจะอัปเดตให้เราได้เล่นกันนะครับ สวยดีครับสำหรับ วันนี้ก็มีมาแจ้งข่าวเท่านี้ครับพอดีผมก็เพิ่งเข้ากดเข้ามาดูเหมือนกัน เข้ามาดูร้านค้าถึงได้รู้ว่าเขาอัปเดตเข้ามาละยานเข้ามาอีกหนึ่งลำ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ